ทักทายแฟนๆชาวชลบุรีก่อนใช่ครับ ทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือคือพูดคำเดียวก็กรี๊ด
ฮะ
พูดคำเดียวก็กรี๊ดแล้วนะถ้าพูดยิ่งกว่านี้นี่วิ่งไม่หยุดแน่
ถูกต้องนะฮะต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ชลบุรีนะครับเดี๋ยวถามก่อน James Ji ไปกี่จังหวัดแล้วครับ
อ่าไป
ตั้งแต่กรุงเทพเนาะ
อะไรนะมีพูดอะไรนะ
เขาบอกว่าสี่จังหวัดนี่คือตอบแทนให้เจมส์จีด้วย
ครับ
ถาม James Ji ตอบแทนเจม
จังหวัดนี้จังหวัดที่สามจังหวัดนี้จังหวัดที่สามครับใช่ที่ชลบุรี
ครับผมก็ไปโคราช James Ji ไปปะครับโคราช
อ่า
ไปโคราช
ใช่ครับไปโคราชเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพ
เชียงใหม่ แต่ว่าต้องต้องบอกเปิดตัวที่กรุงเทพเนาะ
ใช่
นะฮะต้องบอกว่ามาครั้งนี้นะฮะเป็นในฐานะของพรีเซนเตอร์คนคนล่าสุดของ AIS สาม จี สองพันหนึ่งร้อยแต่ถามความรู้สึกหน่อยกับการที่แบบเฮ้ยเขาเรียกเราเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
โอ้ก็จริงๆแล้วอย่าเรียกว่าพรีเซนเตอร์ดีกว่าครับเรียกว่ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันกับ
ครับ
AIS สาม จี ดีกว่าครับผม
ครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ
ใช่ครับก็เนี่ยครอบครัวเดียวกันหมดเลยเห็นไหม
ก็เหมือนชื่องานไง
นี่ถือกล้องกันมาเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลย อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปอ๋อ งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึง
ตอนต้องบอกก่อนว่าตอนพิธีกรอยู่นะคะกล้องนี่เงียบสงบอยู่ข้างล่างพอ
ใช่
James Ji ขึ้นมานี่
นี่ต้องบอกนะเดี๋ยวใคร เดี๋ยวใครนะพูดจาแทรก James Ji ยก James Ji คว้างลงไปเลย มันเสียแล้ว
โอ้ย
ฮะ
อยู่รอรับอยู่
อ๋อรอรับอยู่เหรอ
เขารอรับครับ
รอรับอยู่นะครับเพราะงานของเรานะอย่างที่
ครับ
James Ji บอกคือเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่ครับ
งานของเราเขาบอกว่ามาอยู่ด้วยกันกับ AIS สาม จีสองพันหนึ่งร้อยนะครับ
สองพันหนึ่งร้อย
ใช่
ต้องบอกว่ามีเพลงพิเศษด้วย
ใช่ครับ
อยากจะให้ James Ji ร้องสักแปดเพลงพอไหมแปดเพลงพอไหม
เขาบอกว่าพอเฮ้ยตายแล้ววันนี้เตรียมมาสิบเพลง
พูดเพลงสิบเพลง
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
มากี่เพลงเนี่ย
ต้องรอฟังครับ
อ๋อต้องรอฟังนะอุ้ยตายอันนี้คืออะไรฮะ
นี่ครับ
วันนี้
คือ
อะไรครับอันนี้
ไม่บอกไม่บอกบอกไม่ได้บอกไม่ได้
ไม่บอกวันนี้ James Ji James Ji ก็เอาโฉนดที่ดินมาขายด้วย
มีเซอร์ไพรส์
ที่ไหนครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ดินไม่ใช่ดินครับไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ โอเคโอเคคิดว่าเราคงเป็นส่วนเกินแล้วล่ะ
ใช่แล้วอยากเดี๋ยวคิดว่าทุกคนคงจะอยากฟัง
นะฮะ
James Ji ร้องเพลง
โอเคนะฮะกับงานมาอยู่ด้วยกันกับ AIS สาม จี สองพันหนึ่งร้อยนะฮะเดี๋ยวเสิร์ฟกับน้องแพทกบก่อนดีกว่าโยนหน้าที่กับ James Ji รายุครับ
คือ ต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่พิเศษจริงๆแล้ว พูดตามตรงเลยว่าเตรียมมาไม่ทันไง แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า อยากร้องให้ทุกคนฟัง รอฟังกันครับ ร้องได้นี่ไม่ต้องร้องนะเตรียมมาร้องให้ฟังครับ
ใจฉันเป็นเมื่อใดมันสนใจ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เคยก็คิด ว่าพอรู้จักก็อยากจะทักทาย แต่พอไม่เจอแล้วใจมันวุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงจะแทบตาย จะเป็นเช่นไร คนนั้นมีใครดูแลอยู่หรือไม่ หายใจและเธออยู่ใกล้ๆ
ชอบไหมเพลงนี้ชอบไหม
เธอยิ้มมา ก็สั่นไปทั้งหัวใจ จะบอกเธอไม่รักเพราะคือความในใจ
อ่ะช่วยร้องแล้วนะ
แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเราเองหรือไม่ ก็ยังไม่รู้เธอคิดเช่นไร จะบอกเธอไหม เธอบอกมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้ฉันคงจะเดินหนีไป พอแล้ว ได้ยินเสียงความห่วงใยอยู่ไม่ไกล จะสร้างความรักเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
ที่แบบว่าเพลงตั้งใจมากครับเปิดให้ดูนี่ขอโทษด้วยนะครับ ตั้งใจมากตั้งใจมาก
จริงๆก็บอกให้ปล่อยมันนั้นไป แต่กลัวเหลือเกินจะเดินต้องเสียใจหากว่าเธอรับไม่ได้
รับได้ไหมรับได้ขอบคุณครับ
อาจลืม เก็บไว้ข้างใน
เสียงไม่แผ่นเยอะมากเลย
กลัวจะพูดไป กลัวจะต้องเสียใจ ตอนนี้ไม่รู้จะเราเองไหม ก็ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำมาเธอบอกมาว่าไม่ใช่ เธอเป็นแบบนี้เธอคงต้องเดินหนีไป พอแล้วที่ได้มีเธออยู่ใกล้ๆได้ ยินเสียงได้คอยดูแลอยู่ไม่ไกล จะสั่งความลับเอาไว้ในหัวใจ มากเพียงไหนฉันจะไม่ยอมพูดไป
โอ้โห คือถ้าร้องเพลงนี้จบแล้วไม่กรี๊ดเนี่ยเคืองตายเลยนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับชาวชลบุรีที่น่ารักทุกคนแล้วก็ ผมเพิ่งมาจากกรุงเทพด้วยมีใครมาจากกรุงเทพบ้าง แล้วใครเป็นชาวชลบุรีบ้าง เฮ้ยอย่าให้ยอมแพ้เขาเลยคุณโต๊ะว่า